สวัสดีพี่น้องจ้า พ้อกับหนุ่มอีสานมอมอแม่แม่ มื้อนี้วันที่หนึ่งกันยาเฮ้ย หนึ่งตุลาพี่น้อง หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาสามทุ่ม
งานให้ขัวข้างโอ้
เดี๋ยวเด้อพี่น้องหนุ่มเบิ่งนาฬิกากัน
ที่ดอกงามคือมึงเนี่ย
สามทุ่มห้าสิบเด้อพี่น้อง
แต่ว่าให้ขัว
คือเห็ดปวกเนาะ มื้อนี้มาเด็กแน่เพราะว่าเบิ่งบอลเล่พี่น้องม่วนม่วนเสียบอลเล่ ไทยกับอันโดมินิกัน ม่วนว่าซั่นบ่ได้เห็ดจักดอกพี่น้องไปลุ้นนำกันจ้ามื้อนี้มากันสี่คน อ้ายสองเอื้อยสอง อ้ายสองเอื้อยหนึ่งรวมกับหนุ่มเป็นสี่ ไปลุ้นนำกันพี่น้องจ้า พี่น้องเบิ่งอันนี้ติล่ะ ข้างทาง เหลียวมาว่ามันเห็ดปวกเห็ดซากลากอยู่หนุ่มดีใจหมดนั่นติล่ะพี่น้อง โอ้ งามเนาะ บ่ทันเห็นหยังจักดอกพี่น้องหาซองเห็ดปวก พ้อดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกถือกน้ำนี่พ้อดอกหนึ่ง ไปหาหมู่มันตื้มนะพี่น้องเนาะ
ปีกนั่นบานมูลพ่วนหนึ่งผุนโดดไปผุนผุนไหนทงโพ่นน่ะขามไปผุนก็มี
พ้อเห็ดปวกพี่น้อง
คือบ่แจ้งคือเก่าบ่
บ่แกงนี่มันใหญ่อยู่
มันอยู่ไผอยู่มันไหม
บ่มันจุ่มใหญ่ที่แถวนี้ไอ้กีบไปเหรอนี่ถ้ามวนหนึงอยู่หมอใหม่
เป็นหมูก็เฮ็ดนี่บ่
แม่น
คนมาเห็นคนพ่อต้องตะเบื่อ
หามีมันอยู่แต่มันล่ามมาทางนำมาแล้ว
นี่ เดี๋ยวเห็นบ่นี่
โอ้นั่นน่ะอยู่ข้างๆแดง
เดี๋ยวเห็นบ่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย
โอ้ดอกนี้นี่ดอกนึง
เออ
หากิ้วกิ้ว
นี่เขานำมาแล้ว
อืมอืม
โอ้ยดอกที่สองเด้อพี่น้อง หมุดน้ำคัดเข่าดิ
ว่าห้อยคนเอาบ่นี่ว่าห้อยเขาตี
ห้อยเราเอาว่างเว้น
โอ้
นี่
เอาหนังติดนี่แจกนี่หนังนะ บอกก็เดี๋ยว
ว้าว
โอ้ยทางปากเนาะ
บ่ใหญ่แล้ว
พี่พี่
โอ้ไปคุณมาพี่
นี่มาแถวนี่มันเขาเขาเอา
โอ้คือขีนคักแท้
เขาเขาเขาเอาไปไปห้องมันผมก็เลยนำไปเขาบ่ได้
นี่พี่น้อง แล้วก็อยู่เหงาใหม่นี่พี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง
ใช่ จ้ะ
ดอกนี้มันไม่นก มันล่ามไปหอดจนหอดเดิน เอาหมดเลย
เอาอยู่หันสามดอก นี่สองพี่น้อง
นี่ คือว่าหนุ่มสีขามเออขี่เก้าข่อยนั่นล่ะ
อืม
หรือหันบ่
ดอกเดียวคนดอกเดียวประมาณสองดอก
แล้วก็ดอกนั่นเด้อบัด
โอ้ยน้อง
นั่นพี่น้อง มันเราว่าออกเป็นจุ่มเนาะ นี่พี่น้อง ห้อยเพิ่นเอาไปก็มีบ้างเว้น
นั่งซ้อมอ้อมเบิ่งน้ำกินเด้อ ใส่ไม่นกดอกว่า
อืม
ตอนนี้ห้อยเขาเอาดิ เขาไปเห็นห้อยเขาเขาเลยน้ำน้ำน้ำเขาเลยเขาไปพอข้างใน
เอาบ่แม่นลุงปีบ่ โอ้ ก็แหลมจะรอด
อันเก่าเขามองนี่
เออเนี้ยไปหาเขาจะไปหาหลานหลานเป็นแม่
ม่วนนี่มันขึ้นที่หลังพี่น้องห้อยเขาเอาไปตะเว้นก็มี จนมุน
แล้วมันเป็นหลุมนี่อย่างนี้
นี่เดี๋ยวลุมขยะถังหน้าเขาอินนี่ดิอันลุมขยะเยี่ยนมันบ่ได้ไกลจากถนนนี่
โอ้
เขาน้อยอยู่ปากลุมขยะ
นี่เด้อ สมพ่อเขาบ่เอาเหรอมันอยู่ในอุ้ม
บ่ยเขาก็สวัสดมาไผสิจม
ไปหาไปคนละคนละ
นี่ค่ะ
อ่ะนี่จ้ะ
ขึ้นไปทางไหนดิ
หามันบ่นี่แหละ
มันมาหน่อยๆต่อไปแม่นหมดแล้วคุณน่ะ
ใส่เย็นใส่ใส่ค้ำกันน่ะโอ้ยอีหลี
นี่นี่
จิ้มจิ้มปันปันกัน
ว่าให้แม่นงเป็นคนกิมลงคลิปซะ
จิ้มจิ้ม
เออ
อุ้ยหัวหลุด
เคลียร์อีกเคลียร์อีก
แต่เย็นไม่นกที่เห็นบ่
เนี่ย
นี่
โอ้ยแน่นอนเหรอวะ
พี่คืองามแท้พูดอ่ะ
พี่น่ะล่ามมาหอดพี่
เปิดพี่น้องเบิ้ง
ไปจะไปถ่ายอันบาน
นี่
น่ะ
ด้วยคน
มันสิล่ามอยู่แบบ
แต่ไปถ่าย
เดี๋ยว
มันมันพ่อ
อันบาน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเอาอันบานกัน
ไว้ไว้นี่หาเห็ดนี่
เจ้าสิเหยียบเหยียบคอยสิคอยเอาใบไม้ออกก่อน
เขาหูมันเกิดแล้วเขาบ่รู้
จะเปิดใบใหม่ออกแน่นะถ้ามันเห็น
แต่เขาแล้วก็เหยียบไปนี่นี่
เปิดพี่น้อง
อืมบาดมึง
หนุ่มสิพาเอาดอกนี่ได้บ่ะ เดี๋ยวต้องสิพาไปกีมดอกพุ่นได้บ่ะ
อืม
บาดอีหลีอืม
จองดอก
อืมกำลังอู้ยจุดที่ดินนี่วะ
ขูดออกโอ้อัน
เที่ยวใหม่ก็ได้
เขาเอิ้นนี่หยังก็
เที่ยว
เออ
เที่ยวพื้นที่กันพี่น้อง
เอามันข้างมันข่อย
เอาบ่
อืม ลูกกระต้าก็เลยสิดังตามมือถึงมันก็ตั้งไว้
เอาเออแม่นนี่
อุ้ยงามอยู่พี่น้องมันบ่ทันเฒ่า
มันสิหาว่ามันไม่โตที่จุดนั่น
นี่ ฮู้
นี่ล่ะมองข่อยก็เบิ่งข่อยก็เบิ่งแค่มองนี่เท่านี้เพราะข่อยฮู้ว่ามันเกิดข่อยเห็นตะเวนหรอนะมันโดดมันเป็นดอนเป็นดอนที่
เดี๋ยวมีหม่องหนึ่งแหงงามพี่น้อง
คือที่ดินนี่
แม่นกกำลัง
เที่ยวพื้นที่
เคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวหนุ่มสิพาพี่น้องไปเอา จุ่มนี่มันเอาบ่ทันหมด มันเป็นคนละอันกับบังหันดิเนาะ
อือฮึ
คนละเห็ด
คนละอันเลยมันเป็นจังไดก็บ่ฮู้ล่ะมันเป็นสาขา ของมันก็ว่าจักมันเป็นลูกแรง
โอ้ยเออ
มีหอดสาขา นี่พี่น้องจุ่มนี่
นี่แล้วนุ่มมองไอ้เอาปีว่าอันเอาซอก่อนสิแจ้งไอ้มาผู้เดียวเหรอเห็นรถได้ยินเสียงรถแบบตูขี่รถมาจอด
โอ้เบิ้งหนุ่มผ้ามาเอาดอกจูมบาด
นี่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 
โอ้
นี่นี่นี่พี่
โอ้
พี่พี่เด้อพี่ นี่นี่นี่
โอ้ย
เหยียบเนี่ยเราเกาะวันนี้โอ้ย
บ่อยากเว้า เหยียบเฮ็ดบ่
โอ้ยบ่บ่ พุ่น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 พี่พี่
รู้
นั่น
ว่าจุ่มหนึ่งอยู่ในกลางป้า
แม่นกเห็นอีกล่ะ
นี่นี่ดอกนี้นะ
นี่เลย
อุ้ยอีหลีเดี๋ยวอย่าเฝ้า
พี่พี่ พี่พี่พี่ใส่ละกูเห็นว่าหางไปใส่ละ
นุ่มนี้ได้สามดอกไม่ใช่อาชีพ ว่ายังมาเอานี่ ทางทุกงาน
ร้านนี้มีสองดอก
ที่เลาะหา
นี่พี่น้อง
กระโดดมาหอดที่ ไปอยากมาหากันเยอะเราก็เริ่มมาหา
เนี่ยโอ้ยพี่ทำไมกูเหยียบหรอบ่
ไอ้ที่ซุ่มนึงที่นุ่มซุ่มนึงมันล่างมาอีนุ่ม
พี่ บ่
มาหาไอ้
เออเดี๋ยวนิ่มเอาอันนี้
ส่วนน้ำแกง
ใจแล้วแม่นกมันจุ่มไปทางใด
นี่
โอ้นี่พี่น้องเห็นบ่นี่
นี่นี่นี่ แล้วนี่นี่นี่
โอ้เออ
นี่ นั่นนี่นี่น้ำแล้วนี่นี่พี่
เออ
ดอกน้อยดอกใหญ่
ดอกไม้ไอ้
ดอกน้อยอ้าย
เอามาให้ผมก็มานี่ตัว
นี่มันจุ
ข่อยก็มาข่อยหังบ่เห็นดอก
มันจุขี้ดินอยู่
ว่านี่บ้านกับบ้าน
นี
อีมั่นหน่อยๆนึงตัวนี้
จี้หมีอยู่ นี่พี่น้อง มันจี้หมีอยู่นะ
มันขี้ดินอยู่
นี่เดี๋ยวมีนกดอก
เนี่ย
เห็นแล้วไม่ต้องรู้สิว่าท่านี่เห็นแล้วนี่เห็นนี่
นึงอยู่หมุงมือจัง
นี่
มันใหญ่โมงเกิบบ่
เออ
มุงเก้าเออแม่นหยัง
หมอแบบฟาดกับบังเสียมโอ้ย
งามอยู่พี่น้อง
มื้ออื่นบานนี่
นี่นี่นี่
มื้ออื่นบานไผแวะ คนมาคนก็เห็น
เพราะมันอยู่ตรงข้ามกับเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดไตเบื่อบ่หันบ่
นี่นี่ดอกแต่นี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 ่
อุ้ยนี่พี่อุ้ยนี่นี่ข่อยเหยียบอุ้ยพี่พี่ข่อยเหยียบ
อืมโอ้ย ปุ่นดอกนึง ปุ่นน้ำเด้อ
บ่พอนี่สองดอก
เออเอา
นั่นน่ะดอกนึง นั่นน่ะดอก
สี่ดอก
นี่
ปีไปขอหัน เออ
พี่น้องนี่ทางหลังหนุ่มก็มีข่อยเอาบ่หันหมด
นี่
พี่
พี่เกิดมันจะมันมั่วแต่เหยียบ
เพีย เอาบ่หันหมดตัวพี่น้อง
เย็นเย็นใจเย็นเย็นไม่ผู้ใดงาน
นี่เด้อนี่จุ่มนี่ก็บ้านเอา
นางเฝ้าไว้เด้อ นี่ แล้วก็นี่ มีคนเขามาซะแล้วเนาะ
อาจจะคือว่าไทย
แต่คันว่าเบิ่งอีหลีบ่เห็นนี่
ผมไม่เห็นแล้วเนาะ
เห็นไปย้อนว่าข่อยตั้งใจมาซ่องอยู่เด้
ผู้ใดตาดี
พอปีเห็นบ้าน
นกเห็น
เป็นชื่อมิลี่อยู่ <laughs>
เออข่อยเห็นจุ่มบ้านอยู่นี่
เออ
กี่จู
บ้านแม่นกเอ้ยแม่นกว่าเบิ่งแม่นกไปเห็นจุ่มมันจุ่ม
โอ้
จุ่มหนึ่งบ้านหาหกดอก
นกอย่าฝ่าวดิ ผู้ใดเหยียบมันวะ
ของสองคน
แต่กวางห่วงงางมีผู้เดียว โอ้ย
เก็บเอากัน นี่
หมดบ่
เมิดบ่จะว่า
นางซ่องไกลๆมันสิฮู้ประเทศนี้
มองได้อีก
นี่นี่นี่
ไอ้ก็พออยู่บ่อยู่พุ่น
แล้วก็นี่
เอาขอวนไปหันเบิ่ง
แล้วก็นี่แล้วก็นี่เด้อ สองดอก
สองจุ่ม
อันละมันสิโดดอยู่แบบสิเฮ็ดอันนี้
อืม
แต่
ติดยินอยู่เลยเด่น
อืม อืม
ข่อยว่าข่อยสิเหยียบดิอั่น ข่อยย่างนี่
อืม นี่แล้วก็นี่สองดอก
โอ้ยหัวหักคอหลอกแหลอยู่โน้มนั่น
โอ้ยคน เอ๊ะเหยียบนั่น
ดอกนี้เฮ็ดหลุดมือเริ่มเป็นแบบใด ว่าอันห้อยเหยียบหักคือยังห้อยถอนอยู่
ถอนเอาแต่อันนี้มัน
ไอ้มันจูมหรือมันบาน
จูม
โอ้แสดงว่ามันอันปลายมันอยู่พุ่น
นี่
มันอยู่น้ำอ้ายมันบานบ่า
เอามีดอกจูมบอกดอกบานได้ดอก
ลองหาไม้บ่อ้ายรูปมือรูปน้ำเบิ่งแบบนี้
มีห้าหกดอก
เออเกิดจุ่มแล้วซ้ำนั่นหรอวะ
หมดแท้บ่ บ่หมด
รับประกันว่าบ่เหมือน
นี่พี่น้อง
เฮ็ดอันนี้ผู้ใดเอาเหมือนเก่งไร วนหาครับมันเกิด ใส่ระบาดม้วนหนึง
ลุงปี พี่เล่มแหลมเต็มนึง
เอาบ่
พูดอ่ะ
โอ้ยผมเห็นแตะดอกบานนี่ดีต้น
นี่
อืมมันเหยียบเลยบ่
จัก เหยียบก็ว่าเดี๋ยว
โอ้ย
พี่น้อง พี่ดอกจุ่ม
ฝนตกอีหลี หวังว่าตัว เอาเสียงคนอยู่ในดง
อีหลีบ่
มันนั่งซ่องอีหลีมันบ่เห็นอีหลีเด้อ เออก็สิลิ่นๆนี่แหละ
มาเอาดอก
หมดแล้ว
มาเอาดอกบานบานเฮา เนี่ย
เขาเหม็นขยะมันบ่
แม่น
ขยะหม่องใดฮึ
ขยะเข้ามาถิ่มอีกสองสามกอง
หาตาดีๆนะพี่น้องนี่อีกสองดอก มันเป็นหัวแหลมๆอยู่นี่ บ่เบิ่งดีๆบ่เห็นเด้อ เนี่ย
โอ้ยจูมก็มีคือกันเหรอวะ
เออ
ไปสวนนี้
ข้างๆมันบ่
อืม นี่อยู่นี่อยู่นี่เป็นสิบอยู่ดอกเว้ย
สวนมันอยู่ที่
นี่เด้
ใช่
จุ่มสองดอก
โอ้นั่นตัวละพี่น้องเห็นบ่ ผู้เพิ่นมาทีหลังเพิ่นก็เห็น ผู้นางเฝ้าอยู่บ่เห็นนี่ ถามพี่นก อุ๊ยตายแล้ว นี่พี่น้องหนุ่มสิพาเกียมมากีมนำกันเด้อ
หลายอยู่ เอาเอาห้องเหยียบเอาผู้ขาด
แม่นมันแม่นลุงปีเราเหยียบหมดแล้วบ่คันสิวางซั่น
อืมมันได้ก็หลายอยู่เป็นโพ่น
แสดงว่ามันย้ายจากหมู่หันมาพี่
นี่พี่น้อง ยายจะมองเฮาได้ปีกายบ่
เออ
ไปที่ใส่
นั่นเด้หม่อง
แม่นกทางข่อยสิไปมีบ่
อืมขอมาโหลดนี่ใช่ใช่
ใส่ข่อยบ่ทันเห็น
มันโดดจังซี่
โอ้
อยู่ว่า
นี่พี่น้อง
ล่างจังซั่น
มันเลาะไปทาง อื่นโทรอีกเด้นี่
จะเชื่อว่าอ้ายกังเว้นจะคอยจะว่าข่อยพ่อโพ่นแรกอยู่ไสว่าก็เสียน้ำพุ่นมันก็ม่วงอันโพ่นนาสวนพระอินทร์ของโพ่นนี่ละโงก
อยู่ไส
ก็เลยได้น้ำอยู่นี่
น้ำมาพี่อยู่
แม่นแค่ไหนว่าพ่อ
มันออกไกลปานนี้บ่
อีหยังหันสวดสาดสวดสาดอยู่ทางหัว
ล่ม
บ่
ผล
ว่ามันคนสั่นงาใหม่ใส่
ผลสูบเชือก
บ่ล่ะ
ตีกันลงแล้วมาแล้ว
ข่อยสิเอาเลื่อยไฟฟ้ามานะ
นี่นะไอ้จุ่มหนึ่งนวลหนึ่งที่ไล่ไปเด้อไล่ไปเด้อ
พี่น้อง
โอ้ยอันไหนเขาเลยเฮ้ย
ที่ต้องไฟให้เป็นต้องไง
พี่น้องเบิ่งพวกนั้นเพิ่นอ้อมเอาเห็ดปวก นั่นแม่นก นั่นอ้ายอีสานวินเทจ นี่ลุงปี้
นั่นน่ะมันเริ่มมาตั้งแต่สองดอกบาดนี้จุ่มหนึ่งบาดนี้เห็นบ่ดอกจุ่มนี่ล่ามเข้าไปนี่ล่ามเข้าไปนี่พุ่นดอกบ้าน
โอ้
นี่ล่ามออกมานี่นี่ล่ามออกมานี่
ดอกบานต้องเป็นแนวนั้นบ่
ระวังดีๆย่ามเหยียบมองนี่บ่ทันมีเบิ่งเด้อ
หม้องเหยียบบ่มีบ่
น้องข้างที่มาหาหรอปะ
นะ บ่เขาบ่ทันได้ไปไสวะ วนกันนี่ รับมัน
นะผู้เด็กขาวออกลากอยู่มวนหนึ่ง
โอ้ยกระเบืออันเก่าน่ะดอดเก่าน่ะ
โอ้นี่เลยมันบาน
ดอนใดวะ
มันบ่ขามมาฟังผีมันซุ่ม
ที่เดี๋ยวมึงซุนก็มีแต่นี้นี่
แม่น เจะกิมเจ้าก็กิมแต่บ่กิมเจ้า
บ่
กลมซ้องกระทักหัวที่ไอ้แต่มันจู
ก็ทา
กินใส่พริกให้มันแล้วก็
มเย็น
แม่น
เออแม่นอยู่
มี
บ่ต้องเห็นดอกบานจักก่อน
เออบ่ได้
เออซ้ำไหนซ้ำนึงมันบ่เห็นนี่
โหยหาเขาที่กันนั่น
อืม
ผู้ใดผู้ใดใส่แว่นตา
อ้านี่ก็มาเอาข้างในที่ต้นแม่นหมดต้น
เออข้างในก็มี
มีที่หาลงไปพุ่น
เพี้ยโอ้ยมันหมดต้น
ใส่ใส่ใส่ อันแต่ว่าอยากกินแต่ก็สิกิน
เดี๋ยวคือว่าเขียมคือว่าเขียม เออมีแต่หลังมันก็ขายยากหรอก
นี่อันนี้
มันก็คือมันเป็นหนาใช่ไหม
อืม
เห็นพอต้นไผ่ป้าเขาดงนี่มันเขาก็ก็อยู่กับเขาดงนี่
ผู้โพดแล้วต้นให้โตหูดีไว้
อืม
โอ้จะไปเมื่อยมือ
เอามันจะหนุ่มอยู่หันมันหก
จ้ะ
ไปที่นี่แหละ อุ้มตัว
เออมันเกิดแต่อยู่หกหกเนาะ ข้อยก็งึดมันคือกัน
มันก็เป้าหมาย
หม้องหกหกหม้องเราเอายากยากนี่ แน่ ไปเถอะแม่ไปกิม
นะสักลากที่สุดเนี่ยก็ทางว่ามันเฮ็ดปวด
อยู่นี่ก็จักเฮาอยู่ไส
ป้าอันม่วงที่มาพานแล้วสิ หัวสวนเพิ่น
เจ้าฮู้อยู่บ่
หัวสวนที่อื่นเดี๋ยวตั้งมาให้พาน เขาเจ้าเขามาเขาเจ้าอยู่เขาอยู่ถนน เขาเจ้าเขามาพะนะ
ถนนอยู่หันบ่
อืม ไปทับเราบ่
ใส่ไปอีกพี่บ่
ไป คุณ
พี่น้องพี่
ลืมเขาทับมันบ่นะ
จัก มายิ้มมานี่ อืม ถ่ายเอาอันนี้แล้ววะ
นี่มันสามจุ่ม สามสอง
บ่
สามจุ่ม
มาพี่น้องกิม โอ้ เดี๋ยวเด้อ จะแม่นอยู่หกอยู่เหือ
ตอนนี้คือพากันนั่งไว้อยู่เฮือนเพิ่นอยากเว้ากันปาน
<laughs> เฮ็ดหยังเพิ่นเว้ากันหั่นบ่
มันก็ยืนเว้ากันเฉยหน่อยปีเราก็เฝ้าเฮ็ดเรา
บ่
เราใครเขามาเฝ้าอยู่นี่
<laughs> เฮ็ดหยังคือเว้ากันอยู่เฮือนติ หาว่าไป
หาเห็ดก็ไปเป็นหยัง
โอ้ยพี่น้องมากีมนำกันเด้อ จักแม่นม่วนหมานอยู่บ่อยเขามา ได้ยินเสียงรถอยู่ถนนนั่นบ่ทันไกลซ้ำดิเด้ พูดอะ เปิดใบไม้ขึ้นก็มีเรียน เดี๋ยว
ย่างย่าง
บ่หมดแล้วหลายปานมันสิได้เป็นตาพุ่นบ่
<laughs> เอายังบ้านนี่ไปอัน
บ่ทันได้ไปไสอยู่นี่
ให้ขุดไปเลยบ่นี่
ขุดติล่ะซั่น
บ่
เออเอามาเอาโลด
สิไปเอาน้ำเหล้าของพุ่นเนาะ
นี่พี่น้อง
ไปทายน้ำเหล้าพุ่นเนาะ
อืม
เราก็สิเฝ้าเฮ็ดให้เราไปหาทางอื่นนำ
แม่น
ว่าสิว่าเราเฝ้าให้เฮาก็ได้ เอาไปคิดมีสามดอกนี่
นี่พี่น้องจุ่มนี่ไหม จะเป็นงาม เห็นบ่นี่ น้ำขากล่องก็มีที่เด่น โอ้หากใหม่เกิดดีคัก
อืม
อืม
ฝากไปข้างนอกให้เราไปหา โอ้ย
อืม
คาปูชิโน่ แข่งอีหาอาราบิก้า
อิหยัง
เอสเปรสโซ่คาเฟอีนเท่านั้นแห้ง อะ
โอ้
อือ
พี่พี่น้อง เมื่อย อยู่อยู่ขากล่องก็มีดิแม่นกเดี๋ยวนี้นั่น
ดูนี่
พี่น้องสามดอก
สี่ดอก
อุ้ยซี่พุ่นตัวนี้ มึงหนุ่มสิงัด
เอาจ้ะ
หมดแล้วบ่
เอาจ้ะเอาจ้ะ
หมดแท้บ่
เอาได้ หาหลายรอบแล้วบ่ขึ้น
อืม นี่ นี่
เป็นบลามเอามาฟังผีละบานกูเป็นคนฟังนั่น
นี่ นี่ก็แม่น
นี่ดอกหนึ่งเป็นเฮ็ดไข่
แน่
ไข่อยู่เฮ็ดไข่ดอกหนึ่ง
ไข่ก็มีบ่ไข่หมดล่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง
ไม่ปวกว่าล่ามมาพี่
ไม่พอปีไงยัง
บ่มีบ่มี มันก็ไปหนาไปให้ผล
นี่
โอ้ยพวกปี
ผลเราไปพูดเราก็ได้ระบบขาวสองดอก
ผู้ใดได้
ผล
อายุป้าเลย
หมองเก้านั่นน่ะโพ่นโพ่นที่เขาจอดรถ
โอ้คนเจ้าเอานั่นบ่
นั่น
เราไปแล้วบ่
รถแม่นว่าหนุ่ม